พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีถึงประเด็นที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมยุบสภาหลังประชุมเอเปกว่าพลเอกประวิตรได้รายงานตนแล้วซึ่งได้พูดในมุมมองของท่านแต่ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีซึ่งได้พูดไปแล้วจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เป็นเรื่องของนายกตัดสินใจก็เก็บไว้ก่อนเป็นเรื่องของนายกจะบอกก่อนได้ยังไงทำไมต้องรีบบอกซึ่งสถานการณ์เป็นตัวกำหนดทั้งหมด พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าอยากให้ทุกคนคำนึงถึงว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรประเทศชาติมีปัญหาสำคัญประชาชนนี่คือสิ่งสำคัญและควรจะสำคัญกว่าสิ่งอื่นก่อนหรือไม่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเมื่อใดก็ตามที่ประเทศของเราเข้าสู่ภาวะไม่ปกติคนไทยทุกคนควรจะรวมพลังกันในการจะต่อสู้เอาชนะมันจนอยู่รอดปลอดภัยและมาจนถึงวันนี้วันนี้เราจะแปลกแยกแตกแยกกันไปถึงไหน ปัญหาอะไรที่มันสามารถจะลดลงได้ก็ลดลงบ้างขอร้องกันแค่นั้นเองก็คงขอได้แค่นั้น ส่วนจะเป็นไปได้หรือไม่ที่หากผ่านประชุมเอเปคแล้วรัฐบาลอาจจะอยู่ครบเทอมเลยหรือไม่นั้นพลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายังไม่รู้ยังไม่ไปถึงตรงโน้นตอนนี้กำลังดูเรื่องของการประชุมหลายอย่างต่อเนื่องไปก่อนจะประชุมเอเปคก็ต้องดูอีกครั้งว่าจะประชุมกันได้หรือไม่จะประชุมกันยังไง แล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนด้วยซึ่งใครคิดจะล้มนายกก็ให้มาล้มผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คิดว่าทุกคนมีวุฒิภาวะที่ดีเพียงพอ ผมให้เกียรติทุกคนและยังสงสัยว่าทำไมเกิดประโยชน์อะไรกับใครผมถามหน่อยสิวันนี้ผมทำงานมาเท่าไหร่อะไรที่สำเร็จมาแล้วบ้างไปเทียบดูก็ได้ไปเทียบมาเลย10 ปีที่ผ่านมาหรือ8 ปีที่ผ่านมาเอามาเปรียบเทียบผลงานกับผมได้เลยประชาชนไปแยกแยะเอาเองก็แล้วกัน